สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงไป กินก๋วยเตี๋ยวไหม วันนี้ไปเจอนี่ครับ ปลากรอบไหมครับปลากรอบทะเล สั่งมาจากปัตตานีว่าสันว่า
พ่อหนูขอกินแน่
อะไรลูก
กินแน่
เอามาชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ เอานั่งกินตรงนี้เอาลองชิมดูอร่อยไหมกินได้ไหม เอาลองชิมดูนั่งลง
เปิดให้หน่อย
เอาแค่แกะออกที่ลูก นี่ครับเป็นมัดเป็นปลามาจากทะเลนะครับนี่ปลาทะเล ทอดน้ำมันปาล์มครับว่าเป็นทอดน้ำมันหมู ครับพี่น้องเนาะก็ลองลองลอง
ค่ะ
ห่อละไอ้ชิมดูอร่อยไหม
อร่อย
เคี้ยวดิกรอบไหม เคี้ยวเยอะๆกรอบไหม เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง ฮะ ฮะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยไหม หมดกี่ห่อแล้ววันเนี้ย
ฮะ
หมดกี่ห่อแล้ว
ฮะ
หมดกี่ห่อแล้ววันเนี้ยขโมยกินของพ่อสามห่อโอ้สองห่อว้าดกินหลายแต่
สองห่อ
นี่ครับบักหลายได้ครับเดี๋ยวว่าเป็นหน่อยนะครับ ห่อละสามสิบบาท ไอ้มันนี่คนสั่งพอเลี้ยงเนาะครับก็เลยเอามาหลายปี นี่ครับถุงหนึ่ง นี่ครับ ห่อละสามสิบบาทครับสามห่อกับเก้าสิบบาท เนาะครับเนาะ อู้เอาไปลองเด้อครับเด้อถ้าบ่แซ่บนี่ ยินดีคืนเงินครับนี่ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากลองไปเอาไปกิน อยากให้พี่น้องชาว YouTube ได้กินไหมครับของแซ่บๆถ้าบ่แซ่บบ่มาขายครับนี่บ่มาจำหน่ายให้พี่น้องหรอกครับ อยากให้ซิมไหมครับ มาจากภาคใต้นะครับมาทอดน้ำมันปาล์มได้ครับนี่ไม่ได้ทอดน้ำมันหมูครับ นี่ทอดสดไหม นะครับเนาะนี่เอามาอันนี้เขาสั่งจอง สามสิบห่อครับถ้าผู้ใดอยากได้อีกอะ ทักมาได้ครับเด้อ ทัก แอดไลน์มา P จุด K สองหกเนาะ เป็นไงแบงค์ชิมแล้วอร่อยไหมไหนพ่อกินหน่อยดิ อืมกรอบครับ กินกับตำบักหุ่งกินกับก๋วยเตี๋ยวครับเบิ้ง ดูนี่ครับชิ้นหนึ่งครับ ของามๆเลยครับเนี่ยเห็นปะ
เหนียว
อืมนี่ เห็นไหมงามๆเลยอ่ะกินอร่อยไหม <laughs> ลูกเท้าถือใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืมกรอบ อันนี้คนสั่งไปแล้วด้วยครับเนี่ยสามสิบห่อเพื่ออยากได้ครับ ทางไหนครับอันนี้มาจาก ภาคใต้ครับ คุณปลาทะเลพี่น้อง คุ้มสามห่อค่าส่งหาเจ็ดบาท ตัวไทยครับ โอเคครับ